สบายดีครับท่านผู้ชมเคยพากินพาเที่ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว พามาเที่ยววัด ภูเขาทองคือวัดสระเกศเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เคยผู้ไทยมาฮอดมาถึงวัดภูเขาทองแล้วเนี่ย มองนี่จะสวยงามมากเลยเนี่ยขนาดฝรั่งยังเบิ่งเลยเนอะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ขนาดฝรั่งยังแงนคอดูเลยเนี่ยตรงนี้จะสวยงามมากเลยเนี่ยเด่นงามมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้มื้อนี้จะเป็นวันศุกร์วันที่8พฤศจิกายน2567เด้อท่านผู้ชมเด้อ พาชมบรรยากาศสวยๆงามๆ อันนี้อยู่ข้างล่างเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้เคยไทยจะพาชมข้างล่างเนาะ เสียงดนตรีดังมากเลยท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเคยไทยจะพาเลาะพาชมพาเที่ยว ไปเบิ่งเนาะ นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆยามค่ำคืนเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็คือพญาหงส์เนาะ พญาหงส์ทอง เคยไทยจะพาเดินเลาะรอบเนาะ รอบข้างล่างเวียนเนาะ
นะคะท่านใดที่มาบริเวณนี้แล้วนะคะจะอยู่ประชาสัมพันธ์นะคะสถานีบุญนะคะอยู่ด้านหน้าเข้านะคะ สถานีบุญอยู่ด้านนี้แล้วนะคะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาค่ะ เก็บบุญกลับไปนะคะ ท่านทำบุญท่านสำเร็จผลบุญของตัวท่านเองนะคะ
อันนี้จะเป็นทางขึ้นเนาะ คนเดินขึ้นเยอะมากเลย
บุญอยู่กับท่านท่านทำบุญนะคะ เพียง 20 บาทของท่านนะคะ ก็มีส่วนร่วมในการทำบุญ ในการทำนุบำรุงพุทธศาสนาด้วยนะคะ
เนาะทางขึ้นวัดภูเขาทอง
เพราะว่าปัจจัยในการทำบุญของท่านที่ท่านตั้งจิตอธิษฐาน
โอ้โห 3 ทุ่มจะ 4ทุ่มเลยเนี่ยคนยังเดินขึ้นเยอะมากแต่เคยไทยก็บ่ฮู้ว่า
ทุกบาททุกสตางค์นำถวายเข้าวัดสะเกศนะคะ เพื่อเป็นการบูรณะ
เขาปิดกี่โมงเนาะ
วัดสะเกศของเรานะคะให้มีความสวยงามสง่างามนะคะ
เคยไทยก็ยังบ่จักคือกัน
ดังที่ท่านได้เห็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันแรกของการจัดงานนะคะ ภูเขาทองซึ่งเราห่างหายกันไป 5 ปีแล้วเนาะปีนี้เราก็กลับกันมาใหม่นะคะ
โอ้โหสวยงามมากจริงๆ
แล้วก็งานของเรานะคะจะมีถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะคะ เท้าก้าวขึ้นมาเก็บบุญกันไปนะคะ
เขาเจ้าเปิดให้ขึ้นประมาณเที่ยงคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ตัวท่านเองด้วยนะคะ
โอ้โห
เชิญเลย
ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆเลยเด้อท่านผู้ชม
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่มาแล้วอยากทำบุญนะคะ
คนก็เดินขึ้นกัน
มีแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ 500เรามีทอนนะคะมีให้แลกนะคะ
เนี่ยต่อแถวกันขึ้นกันเยอะมากเลยเนี่ยท่านผู้ชม
สามารถเดินเข้ามาได้นะคะเดินเข้ามาได้เลยค่ะ
โอ้โห แต่คลิปนี้เคยไทยบ่ได้พาขึ้นเนาะ พอคลิปแรกเคยไทยลงไปแล้วเนาะ อยู่จอมอยู่ยอดสุดของวัดภูเขาทองเนาะ อันนี้คือคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ รับชมบรรยากาศอยู่ข้างล่าง
ที่เรามากันไง เชิญเลยค่ะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทางด้านนี้เลยนะคะเดินเข้ามาได้เลยนะคะปัจจัย1 บาท1 สตางค์นำถวายพระวัดเกตนะคะ 20 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
นี่คืออาหารการกินเนาะ ลูกชิ้นทอดเด้อท่านผู้ชม น่าจะมีชื่อเสียงดังอยู่เนี่ยนะ อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยปั่นเนาะเป็นน้ำอ้อยบด น้ำอ้อยคั่นน้ำอ้อย ว่าวถูกแล้ว เนาะ คั่นสดๆเลยนะ มองนี่จะเป็นมองลอยกระทงนำเด้อท่านผู้ชมลอยกระทง พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ เป็นไอ้น้ำ พามาชมดูอาหารการกินเนาะ แต่อ้อยบดเอาน้ำอ้อยคั่นเอาน้ำนี่จะเยอะนะจะหลายล้านเลย
นี้มาไปทางมานะ เอาแวะมารับน้ำพุทธมนต์นะ เออ เดินเข้ามาไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัวพระพาคนนั้นมาด้วย เออ ไม่รู้เป็นอะไร กลัวพระ
ตรงนี้มองนี้คนจะเยอะมากเลยเนาะท่านผู้ชมคนจะหลายมากเลยเนี่ย
เรียนเชิญนะโยมนะมารับน้ำพุทธมนต์รับได้มงคล นะผูกข้อต่อแขนอำนวยอวยพระ
อุ้ย ขัวยังนี่เคยไปไทยบ่จักนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ๋อเคยไปไทยฮู้แล้วเกาลัก ขัวเกาลักเนี่ย
ด้วย ได้มาบูชาเครื่อง
อันนี้สิงซ่าสวรรค์เนาะ ก็เอิ้นสิงซ่าสวรรค์เด้อท่านผู้ชม
พ่อดวงดี นะมีอยู่3เนื้อนะเป็นลมดำทองแดงแล้วก็ทองทิพย์นะครับ300นะครับ300
ตรงนี้มองนี่ หลวงพ่อโตเด้อท่านผู้ชม
ไม่ต้องนั่งนะครับ
เจิมหน้าผากด้วยนะ
ซึ่ง แป้งเจิม ที่ได้นำมาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นแป้งพุทธคุณ ที่ได้ รวมกันแล้ว
ต่อคิวเจิมหน้าผากก่อนเด้อ
ให้คณะสัตยาญาติโยม ได้มาเจิมในค่ำคืนวันนี้ ก็ให้อธิษฐาน ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขอให้ธุรกิจ การงานหน้าที่ของเรา ราบรื่น
หลวงพ่อโต
รุ่งเรืองร่ำรวย ก็ญาติโยมก็เมื่อเดินลงมา